สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆทำอะไรอยู่คะ คิดถึงครูอุไหมคะครูอุคิดถึงเด็กๆนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง โรงเรียนหยุดหลายเดือน เด็กๆทำอะไรกันบ้างคะ แต่คุณครูอุก็มีกิจกรรมสนุกๆจะให้เด็กๆทำนะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูในหนังสือเล่มนี้นะคะ ว่าเป็นหนังสืออะไร นะคะ เมื่อเห็นแล้วเด็กๆก็หยิบหนังสือขึ้นมานะคะ ค่ะเด็กๆดูนะคะ หนังสือเล่มนี้ ชื่อว่าหนังสืออะไรให้เด็กๆหยิบหนังสือของตัวเองขึ้นมานะคะ แล้วอ่านพร้อมกันค่ะ Alpha Kids Alpha Kids เสร็จแล้วเด็กๆก็เปิดหนังสือหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ มีสองกับแปดเขาบอกให้เด็กทำอะไรคะ ลากเส้นตามตัวอักษรและเขียนตามรอยประ อันนี้คือเด็กๆอ่านตามค่ะ V V จะมีอยู่สองขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งลากเส้นตรงลงมา ขั้นตอนที่สอง ลากขึ้นไปตามลูกศรนะคะ อันนี้คือตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไป V ตัวพิมพ์เล็ก มีสองขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งลากเป็นลูกศรลงมาตามลูกศร ขั้นตอนที่สองก็ลากเป็นลูกศรขึ้นไปนะคะ อันนี้คือ V พิมพ์เล็กนะคะ ต่อไป ฟังพูดตามและอ่านตาม คำศัพท์นะคะ เด็กๆฟังคุณครูก่อนนะคะ van van red red what what อ้าว เด็กๆอ่านตามและแปลนะคะ van van รถตู้นะคะ red red แปลว่าเสื้อกั๊ก what what ก็คือแจกันนะคะ ต่อไปหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ มีสองกับเก้า ให้เด็กๆทำอะไรคะ ลากเส้นตามตัวอักษรและเขียนตามรอยประนะคะ อ่า W ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งทั้งหมดมีสี่ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งลากลูกศรลงมา ขั้นตอนที่สองขึ้นไป ขั้นตอนที่สามลงมา ขั้นตอนที่สี่ลากขึ้นไป อันนี้เด็กๆอ่านตามนะคะ W W พิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไป W พิมพ์เล็ก เด็กๆอ่านตามค่ะ W พิมพ์เล็กนะคะ มีสี่ขั้นตอนเหมือนกันลาก ลูกศรลงมา แล้วลากลูกศรขึ้นไป แล้วลากลูกศรลงมาแล้วก็ขึ้นไปนะคะ W พิมพ์เล็ก และให้เด็กๆทำอะไรคะ ฟังพูดตามแล้วก็อ่านคำศัพท์ well well ฟังครูก่อนนะคะ warm warm window window อ้าวอ่านและแปลนะคะ well well อันนี้ก็คืออะไรคะ วาฬหรือปลาวาฬนะคะ warm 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 ก็คืออะไรคะ หนอน ตัวหนอน window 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 ก็คือหน้าต่างนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ได้ถ่ายคลิป ให้คุณครูอูดูด้วยนะคะ คุณครูอูขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ